แดดส่องแผ่นฟ้าครารุ่งเช้าผุดผ่องสกาวโสภา ลมพัดระรวยน้ำริน ไหล เสียงเพลงก็ไผ่พลิ้วมา แมกไม้ลายพันแย้มบานเบ่งไก่ป่าบรรเลงเสียงมา หมู่นกโผบินยินเสียงใส ฝูงปลาเวียนว่ายแวะมา
ที่อำเภอบ้านฉางของเรานั้นกำลังมีการเร่งก่อสร้างระบบโลจิสติกส์ขนาดใหญ่หรือทางหลวงแผ่นดินหมายเลขเจ็ดมอเตอร์เวย์
กิ่ง ไม้ไว้เอ็นลมล้อเมฆลอยชุ่มช่ำน้ำค้างตั้งตา
ตามนโยบายรัฐบาลเพื่อผลักดันพื้นที่นำร่องสามจังหวัดภาคตะวันออก ฉะเชิงเทราชลบุรี ระยอง เป็นพื้นที่โครงการระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกอี
เหล่าพี่น้องเราชาวท้องทุ่ง
ซี ซี หรือ Eastern Economic Corridor
ชักชวนกันสู่ไร
โดยเฉพาะอย่างยิ่งอำเภอบ้านฉาง เปรียบเสมือนประตูหน้าด่านสำคัญของโครงการ
นา ครั้นแดดทำงานครานลมสู้ฝน
เป็นที่ตั้งของนิคมอุตสาหกรรมหลักด้านพลังงาน มีสนามบินอุตภเปาตั้งอยู่
เราก็สุขใจ
กระทั่งนโยบายนี้ระบุให้สร้างเมืองใหม่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น
หนักหนา มีแต่น้ำใจ
เพื่อรองรับการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่เป็นระบบ
ไม่กลิ้งกลอก
เพื่อสอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลเทศบาลตำบลบ้านฉาง
สังคม บ้านนอกคอกนา
จึงกำหนดพื้นที่สำหรับสร้างเมืองใหม่ขึ้น
อยู่แถบที่ไหนไม่สุขใจ เท่ากับอยู่ไพรพนา ชีวิตเสรีไม่มี เฉา สมบูรณ์ทั้งข้าวทั้งปลา พี่น้องทุกคนที่หลง ทางโปรดกลับคืนยังบ้านเรา อย่าหลงระเริงไฟแสงสีเหมือนดังรุ่นพี่ของเรา อยู่แถบที่ไหนไม่สุขใจ เท่ากับอยู่ไพรพนา ชีวิตเสรีไม่มี เฉา สมบูรณ์ทั้งข้าวทั้งปลา ครั้นแดดทำ งานต้านลมสู้ฝน เราก็สุขใจหนักหนา มีแต่น้ำใจไม่กลิ้งกลอก สังคมบ้านนอกคอกนา